สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับท่านผู้ติดตามรายการสองยาม ไม่มีใครหรอกนะครับที่จะไม่เคยรู้จักสัตว์น้ำ เพราะสัตว์น้ำในโลกเหล่านี้มีมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำจืดหรือสัตว์น้ำเค็ม หรือแม้แต่ในน้ำกร่อย วันนี้รายการสองยามจะพาท่านมาพบกับ 10 อันดับสัตว์น้ำที่มีรูปร่างแปลกประหลาดที่สุดในโลกมาให้รู้จักกัน อันดับที่ 10 เพรียงหิน เพรียงหินเป็นสัตว์น้ำที่มีลักษณะเหมือนก้อนหิน ซึ่งมีอวัยวะอยู่ด้านใน หินที่มีชีวิตชนิดนี้เป็นอาหารอันโอชะในหลายๆพื้นที่ของโลก อันดับที่ 9 ปลา Black Swallower ปลา Black Swallower เป็นปลาในทะเลเขตร้อน มันใช้หางตวัดและกลืนกินเหยื่อเข้าไปทั้งตัว ทั้งนี้ปลา Black Swallower สามารถกลืนกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของมันเองถึง2เท่าได้อย่างสบายๆ อันดับที่ 8 ปลาทองหัวสิงตากลับ ปลาทองหัวสิงตากลับ มีชื่อเสียงเนื่องจากตาที่หงายกลับเป็นลักษณะเฉพาะตัว ตาของปลาทองหัวสิงตากลับนี้มีลักษณะปกติตอนที่มันยังเล็ก และจะค่อยๆหงายกลับขึ้นฟ้าเมื่อตัวมันโตขึ้น ก็นับเป็นปลาที่แปลกประหลาดนะครับ อันดับที่ 7 หมูทะเล หมูทะเลจัดเป็นปลิงทะเลชนิดหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในท้องทะเลลึก หมูทะเลมีรูปร่างเป็นรูปไข่ ผิวสีชมพู และมีขาสั้นๆป้อมๆจำนวน 5-7 ขา นอกจากนี้หมูทะเลยังมีขาที่เหมือนเสาอากาศอยู่บนหัวอีกคู่หนึ่งด้วย 6. ปลาแองเลอร์ ปลาแองเลอร์มีหัวขนาดใหญ่ แล้วก็มีฟันซี่ใหญ่เหมือนเข็มแหลมจำนวนมาก แล้วก็มีแท่งเรืองแสงบนหัว ซึ่งใช้ในการล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะจับเหยื่อกิน อันดับที่ 5 ซาลาแมนเดอร์ยักษ์ ตัวเจ้าซาลาแมนเดอร์ยักษ์นี่ มี4เท้า โดยเท้าหน้ามี4นิ้ว ขณะที่เท้าหลังมี5นิ้ว มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีเปลือกตา แล้วก็มีปุ่มรับสัมผัสจำนวนมากอยู่ที่บริเวณลำตัวและหัวของมัน ลำดับที่ 4 แลมเพล ไอ้เจ้าตัวแลมเพลนี่มีลักษณะเหมือนปลาไหล ที่มีปากคล้ายกรวยดูด และมีฟันที่แหลมคม ทั้งนี้เนื่องจากแลมเพลบางสายพันธุ์จะดำรงชีวิตอย่างปรสิตที่เกาะอยู่บนปลาตัวอื่น แล้วก็คอยดูดเลือด ปลาที่มันเกาะกินเป็นอาหาร อันดับที่ 3หมึกโคลอสซัน เจ้าหมึกโคลอสซันเป็นปลาหมึกที่มีลำตัวใหญ่เท่าๆกับรถบัสแล้วก็มีหนวดที่เต็มไปด้วยปุ่มดูดขนาดใหญ่ไว้สำหรับจับเหยื่อ มีรายงานของผู้ที่เคยเห็นหมึกโคลอสซัสว่ามันว่ายกวดวาฬสเปิร์มด้วย อันดับที่ 2ฉลามกอบลิน เจ้าฉลามกอบลินนี่มีสมญาว่าเป็นฟอสซิลที่มีชีวิต และนับเป็นสัตว์ทะเลที่หายากเอามากๆเจ้าฉลามกอบลินสืบทอดสายพันธุ์มาตั้งแต่125ล้านปีที่แล้ว และอันดับที่ 1ปลาบล็อบ เจ้าปลาบล็อบนี่รูปร่างลักษณะเหมือนก้อนเมือกเหลวที่ลอยอยู่ในท้องทะเล แต่จะอย่างไรก็ตามเมื่อจับมันขึ้นมาบนบกเจ้าปลาบล็อบจะมีรูปร่างแข็งไม่เป็นเมือกอีกต่อไป แปลกนะครับ และนี่คือ10อันดับสัตว์น้ำที่มีรูปร่างแปลกประหลาดที่สุดในโลก ที่นำมาอภินันทนาการกับท่านผู้ติดตามรายการในคืนวันนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ